นิพพานังปรมังสุขขัง ความสุขของพระนิพพานนี้เป็นความสุขที่เลิศที่สุดที่ดีที่สุด จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ปัญญากำจัดความอยากต่างๆต้องมีสมาธิถึงจะใช้ปัญญาได้ ถ้าไม่มีสมาธิใจเรายังหิวโหยอยู่ยังหิวโหยกับความสุขทางโลกอยู่ทางลาภยศสรรเสริญอยู่ เราต้องมีความสุขของสมาธิก่อนแล้วเราถึงจะสามารถเลิกหาความสุขจากลาภยศสรรเสริญได้ พอเราเลิกการหาความสุขจากลาภยศสรรเสริญได้ใจเราก็จะสงบทันที เพราะความอยากต่างๆที่สร้างความวุ่นวายใจสร้างความไม่สบายใจให้กับใจนี้หายไปหมด ใจก็เกิดความสุขขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องไปหาอะไรมาให้ความสุข อยู่เฉยๆก็มีความสุข ไม่มีรูปดูก็มีความสุขไม่มีเสียงได้ฟังก็มีความสุขไม่มีอะไรให้ล้มให้ดมให้ ลิ้มรสก็มีความสุข อันนี้แหละคือความสุขที่แท้จริงความสุขที่เกิดจากการกำจัดความอยากต่างๆให้มันหมดสิ้นไปจากใจ แล้วพอความอยากต่างๆนี้ถูกกำจัดไปหมด การที่จะกลับมาเกิดใหม่ต่อไปก็ไม่มีแล้วเพราะใจไม่ต้องใช้ร่างกายไม่ต้องพึ่งร่างกายให้มีความสุข ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่ไม่ต้องมาเป็นมนุษย์มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอยู่เรื่อยๆ